จัดโปรรถมือสองรุ่น MG ห้า ลูกค้าท่านใดที่มองหารถไว้ใช้ช่วงปีใหม่นี้ ไก่แนะนำสองคันนี้เลยค่ะ รถ MG ห้า รถสวยจริง สวยจัง แถมตังไม่ต้องจ่ายรับรถได้เลยนะคะ รถ MG ห้า สีเหลืองตัว X ปี สองพันยี่สิบสาม และ MG ห้า สีดำตัว D ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เริ่มจากคันนี้เลยนะคะ เป็นรถรุ่น MG ห้า เครื่อง หนึ่งจุดห้า ซีซี ตัว X ปี สองพันยี่สิบสาม เกียร์AUTO คันนี้รถใหม่แท้วิ่งน้อยค่ะ วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนะคะ รถคันนี้ยังอยู่ในวารันตีศูนย์อยู่นะคะ และของไก่ยังมีใบรับประกันบอดี้โครงสร้างตัวถังรถให้ลูกค้ามั่นใจว่ารถไม่มีอุบัติเหตุ รถคันนี้ลูกค้าจัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องมีคนค้ำได้นะคะ รถคันนี้ราคาป้ายแดงขาย หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ของไก่ทำราคาโปรโมชั่นพิเศษ ขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าประหยัดเงินไปถึง สองแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับรถรุ่นนี้ของไก่ทำราคาโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าสนใจรีบจับจองได้เลยนะคะ ราคาพิเศษนะคะ โปรโมชั่นคันนี้เลยค่ะ มาชมต่อคันที่สองนะคะ เป็นรถรุ่น MG ห้า เครื่อง หนึ่งจุดห้า ซีซี ตัว D ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์AUTO รถคันนี้ไม่แท้วิ่งน้อยค่ะ วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ากิโลค่ะ รถคันนี้ยังมีวารันตีศูนย์อยู่ และรถคันนี้ของไก่ยังมีใบรับประกันโครงสร้างตัวถังรถให้ลูกค้ามั่นใจว่ารถของเราไม่มีอุบัติเหตุค่ะ รถคันนี้ราคาป้ายแดงขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาพิเศษไก่ขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าประหยัดเงินไปถึง สองแสนสองหมื่น บาทเลยนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรสายด่วน ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แปด ไก่ค่ะ